ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MT Auto Hub แหล่งรวมข้อมูลเทคโนโลยีทางการทหารล่าสุด ระบบขีปนาวุธอัจฉริยะและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธ C-802A รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบนำวิถีที่ขึ้นชื่อในด้านความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพที่รุนแรงในการรบทางทะเล โดยเราจะเจาะลึกถึงดีไซน์ข้อมูลทางเทคนิคความสามารถและจุดเด่นที่ทำให้รุ่น 2025 นี้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าและคู่แข่งในตลาดอาวุธยุทธภัณฑ์ C-802A ถือเป็นขีปนาวุธที่หลายประเทศให้ความไว้วางใจและเลือกใช้งาน เพราะทั้งคุ้มค่าและทรงพลังสำหรับรุ่นปี 2025 ได้มีการพัฒนาในด้านระยะยิงที่ไกลขึ้นและระบบนำวิถีที่แม่นยำกว่าเดิม โดยตัวขีปนาวุธยังคงเป็นแบบความเร็วต่ำ ซับโซนิก และบินเลียบผิวน้ำทำให้ตรวจจับได้ยาก และยากต่อการสกัดกั้นตัวขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตและบูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งช่วยให้สามารถเดินทางได้อย่างต่อเนื่องในระยะไกล โดยรุ่นใหม่สามารถยิงได้ไกลสูงสุดถึง 280 กิโลเมตร ซึ่งไกลกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด จุดเด่นสำคัญของรุ่นปี 2025 คือระบบค้นหาเป้าหมายด้วยเรดาร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ อีกทั้งยังผสานระบบนำทางแบบเฉื่อยร่วมกับ GPS ทำให้เพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงใช้เส้นทางการบินต่ำเพียง 10-20 เมตรเหนือผิวน้ำทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้นจากระบบป้องกันเรือรบ ในด้านโครงสร้างรุ่น 2025 ของ C-802A ยังคงมีรูปร่างคล้ายกับรุ่นพื้นฐาน YJ-83 โดยมีความยาวประมาณ 6.4 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.36 เมตร และน้ำหนักรวมประมาณ 715 กิโลกรัมพร้อมหัวรบแรงระเบิดสูงหนัก 765 กิโลกรัมเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือฟริเกตหรือทำลายระบบควบคุมของเรือขนาดใหญ่ได้ เมื่อเข้าสู่ระยะโจมตีสุดท้ายขีปนาวุธจะเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันเพื่อหลบเลี่ยงการสกัดกั้นและโจมตีเป้าหมายในจุดที่เปราะบางที่สุด C-802A ยังสามารถยิงได้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นฐานยิงบนบกเรือรบหรือเครื่องบินโดยรุ่นปี 2025 เน้นความรวดเร็วในการเตรียมยิงและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในภารกิจป้องกันชายฝั่งและการรบทางทะเล ขีปนาวุธนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมการรบแบบเครือข่าย และรองรับการอัปเดตเส้นทางการบินขณะทำภารกิจ รวมถึงการยกเลิกภารกิจหากจำเป็น จากการทดสอบใช้งานจริง C-802A รุ่น 2025 แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือสูง ไม่ว่าจะในสภาพอากาศแบบเปิดทะเล พื้นที่ชายฝั่งหรือแม้แต่ในการรบที่มีการรบกวนสัญญาณไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในด้านความทนทานของระบบจัดเก็บ ความง่ายในการบำรุงรักษาและการใช้งานร่วมกับแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งทำให้ต้นทุนตลอดอายุการใช้งานต่ำลงสำหรับผู้ใช้งาน C802A ยังคงเป็นอาวุธที่สร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในสงครามทางทะเล ด้วยราคาที่เหมาะสมประสิทธิภาพที่ผ่านการพิสูจน์และความสามารถในการรบรับใช้อย่างยืดหยุ่น รุ่น 2025 นี้ยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำของ C802A ในกลุ่มขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบความเร็วต่ำที่ทรงพลังที่สุดในตลาดปัจจุบัน